วันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือบินนะครับถ้วยละสิบห้าบาทนะครับอยู่ในอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ ก๋วยเตี๋ยวเรือบินอยุธยานะครับ บรรยากาศหน้าร้านครับอยู่ติดถนนนะครับ ใครที่ผ่านมาอำเภอห้วยเม็กจะไปอำเภอหนองศรีก็อยู่ฝั่งขวามือเลยนะครับ ติดถนนเส้นทางหลวงเลยนะครับ บรรยากาศในร้าน
ของผมสองพันกว่าหรอก เราบ่ค่อยลงเชียร์
ก๋วยเตี๋ยวเรือบิน
ลงบ่ได้คนหูว่าไปใส่
ผมมาสั่งถ้วยสิบห้าบาทมีอะไรบ้างหลายอย่างแม่นว่าหลายอย่างเงี้ยมั้ง <laughs> ทั้งกาแฟทั้งหยังพร้อมว่าเป็นขาย
ทุกอย่างค่ะ
ครับอันนี้เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเด้อสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับ ครับผมครับฝากบอกท่านผู้ชมด้วยครับคุณแม่
ค่ะก็ผ่านผ่านไปผ่านมาก๋วยเตี๋ยวเรือบินอย่าเชิญมาแวะชิมนะคะ
ครับ
บริการมีทุกอย่างค่ะไก่ย่างไก่หมุนมีหมดเลยค่ะ
ครับโอ้
เชิญเลยนะคะ
ครับผม
ผ่านไปผ่านมาเชิญเลยนะคะ
ครับ
แวะชิมได้เลยค่ะ
ครับผม นี่นะครับคุณ เดี๋ยวเรียก
เกาเหลาเนื้อค่ะ
อันนี้เน้นลูกชิ้นนะครับนี่
ค่ะ
แค่ติดตามของผมเด็ก
อันนี้เกาเหลารวมค่ะ
ครับอันนี้เน้นลูกชิ้นนะครับ
ค่ะ
เน้นลูกชิ้นนะครับ
ลูกชิ้น
เออลูกชิ้นเนี่ยเขาเอิ้น ลูกชิ้นเนี่ยวะ
ค่ะ
ลูกชิ้นเนี่ย
อันนี้เนื้อมีหมูไหมจ๊ะ
โอ้มีเนี่ยมีหมู
จ้ะ
โอ้ โอ้ นี่ครับ ครับผม
เพิ่นเรียกไว้
จะมีบางยู
งานครับครับครับผมอันนี้เพิ่งจะเคยมากินนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่งจะเคยมากิน
บอกค่ะ
งานครับเพิ่งจะเคยมาถ่ายถ้ำครับนี่ขี่รถผ่านมานี่ โอ้ย
แล้วกาแฟเป็น
โทษนะคะ
ไอไอเป็นเป็นเส้นเป็นสายอยู่ค่ะคุณนะ
งานมาย่อย
เป็นเตี๋ยวเด้
ครับ โอ้ยนี่ก็จะขายดีนะยายครับ
จ้าขายดีจ้า
ครับเพราะว่าคนเขาเจ้ากับทยอยมากินนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ตำทะเล
ร้านครับ
ตำทะเลตำเส้นสดตำดองแดงนะคะ
นี่ครับ งานมาย่ายครับ
ขอแก้วพลาสติกจักอันเนี่ยครับ
ตำย่องแดงก็มี
แก้วพลาสติก
แบบผสมนี้ข้าวมันก็แม่หาให้
อันนี้อีหยังเนาะนี่เนาะน้ำยาไทย น้ำยาลาวจะเป็นกระปุ้นหมอเป็นบ่
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยว
ขนมจีนสดค่ะ
ขนมจีนสดเด้
เป็นขนมจีนสดนะคะ
ครับโอ้นี่ครับนี่น้ำยาลาว นี่ โอ้อันนี้น้ำยาน้ำยาไทยครับนี่ใส่กะทิโอ้ ในร้านมีหอดเครื่องดื่มขายพร้อมครับท่านผู้ชมครับ เครื่องดงเครื่องดื่มก็มี ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบินครับ
เป็นเส้นสดบีบเส้นสด
อืม
มันมีหลาย อันนี้มันขายอย่างนี้ล่ะ
อันผมมาลง YouTube ครับลงรายการครับของผมเองเฮ็ดเองเลย
โอ้เฮ็ดเอง
ช่องผมเองแม่นครับ ครับ <laughs> เออแม่นครับ
เอาบักพริกแม่ก็เป็นตาแซ่บแต่
นี่ฮอดส้มตำครับ ส้มตำโอ้มีหลายอย่างด้วยครับหลายร้านแล้ว
ตำเลย
นี่ฮอดส้มตำ
จ้าจ้าจ้า
เอ้ยไปก็ได้ละ
จ้าจ้า
นี่นะครับ โอ้เฮ็ดขายนี่ครับเลี่ยครับ <laughs> เลี่ยบินนั่นนี่ครับ
มีตู่อยู่น้ำกันอยู่บ่เศร้าดอก
ยายเป็นหยังคือตั้งชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือบินนะบอกท่านผู้ชมฟังหน่อยครับถ้า
อันนี้เฮาก็ได้ไอ้ได้สูตรมาจากของไอ้อยุธยานะคะ
คน แม่นบ่
แม่นเอาสูตรเพิ่นมาเฮาบ่ได้อันนั้นโดยตรงค่ะก็ไปซื้อสูตรเพิ่นมาเพื่อเสียให้บริการลูกค้าว่า ของเขาเนี่ยมันแซ่บอีหลี เราไปชิมแล้วเราติดใจเราก็เลยอยากทำ
ครับ
พอเราทำลองดูแล้วมันก็ใช้ได้ work จริง ๆ ค่ะ
ครับโอ้
ค่ะลูกค้าเยอะมากสุดยอดเลยค่ะ
ครับ
ปัง
นั่นนะครับคุณคุณยายโอ้
ๆค่ะ
นี่ครับอืมมื้อนี้สิซิมแค่แต่ก็ซื้อแต่ก๋วยเตี๋ยวได้ยายบ่มีเงินหลายสิซื้อแต่ก๋วยเตี๋ยว
จ้าจ้าไปกินไปเนาะบัดนี้สั่งไป
เดี๋ยวเอา
เอาแบบ
ครับเฮ็ดรถครับเฮ็ดรถ
เฮ็ดโลดเอาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ
ครับ ครับเดี๋ยวถ้า
เฮ็ดให้หัวหน้าซิมก่อน
ครับผม
แซ่บ
<laughs> ครับ ผมก็มาลองมึงครับ อืมบ่ทันเคยมากินจักเทียครับร้านนี้
เส้นเส้นเล็กนะคะเนาะ
ผมเอาเส้นเอ่อเอาเส้นเป็นเส้นพวกเส้นนั้น
เส้น
มีเหลียงก็ได้ครับ
มีเหลืองค่ะ มีเหลืองหมูหรือเนื้อจ้า
เอาเนี่ยนะครับ
เอาเนื้อ
ครับผม ครับ
ยายจับให้
นี่เพิ่นเป็นเจ้าของร้านนะครับท่านผู้ชมคนประเทศนอกกับเบิ่งได้ยายคนประเทศแถวสวีเดนแถว
แสดงว่าอันสมาชิกหลายเนาะ
หลายครับคนเบิ่งหลายครับของผมคนเบิ่งเป็นเป็น
เชิญนะคะมีกากเกลือทุกอย่างเลย
นี่
ซื้อยัง
อร่อยอร่อย
คนกาฬสินธุ์อารันพุทธาแล้วในช่อง YouTube ครับพิมพ์ไปเบิ่งได้ยายโทรศัพท์มาโหลดสิบ่คลิปนี้สิลงให้นะ
มีมีขนมจีนมีมีเส้นสด แล้วก็มีด้องแด้งที่เส้นดูหรือยังมาดู
ครับ อ๋อ ครับครับ
ให้ดู
ครับผม
เส้นนี้อร่อย บีบเอง อันเส้นนี้เหนียวเหนิบอร่อย
อ๋อนี่
อร่อยจริงๆ
บีบเองเลยป่ะยาย
บีบเองเลย บีบเองเลยนี่นี่เป็นแป้งนะคะ
โอ้ดีเลย โอ้
เป็นแป้งก็จะมาบีบอยู่ตรงนี้
อันนี้ โอ้บีบตรงนี้โอ้
จะใช้เอ่อใส่บีบตลอดได้ไหมคะ
ครับผม
ใส่ใส่ใส่หมอเขานี่สีลุ่มไปตลอดเลยลูกค้าเข้ามาคือเขาบีบให้ท่านพร้อมพร้อมท่านเลย
ครับ ครับ
เราจะไม่ทำเอาไว้
โอ้บ่ครับ
มาเลยแล้วลูกค้าสั่งได้ออเดอร์ แล้วก็จะทำทำแล้วก็บริการลูกค้าไปเลย
ครับ
ไม่ได้ทำไว้โดนๆนะคะ
ครับผมโอ้
เนี่ยเห็นป่ะลูกค้ามานี่คือปุ๊บแล้วก็จะจะบีบเลย
โอ้เฮ็ดเองเลยข้าวปุ้นโอ้ดีเติบอยู่ยายเขาท่าเยอะเนาะโอ้
ลูกค้าเราเยอะมากนายอำเภอ
ครับ
ผอก็มาทานที่นี่แหละค่ะ
ครับ ครับผม
เขตการศึกษาของครูก็มาที่นี่ค่ะ
ครับผม
มาที่เราหมดเลยรับแขกได้เหล่ากาชาติที่มารับบริจาคเลือดก็มาหาเรา
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมอืม นี่นะครับ คือเฮาลวกเส้นแล้วครับ นี่นะครับ ผมสั่งเส้นหมี่เหลืองลวกเส้นใส่ผักแล้ว
ค่ะ
สิ่งนี้เจาะเลือดจะหน่อย
อืม
ลูกชิ้น
น้ำมันจะได้อร่อย
เดี๋ยวนะคะ
อาจารย์ได้ได้
เอาอันนี้ด้วย
อืมเอาตาเนาะ
น้ำ
สมพ่อขี่ผ่านมาสมพ่อเห็นอยู่ว่าเอ้ยร้านนี้เป็นตา
คนเยอะใช่ไหม
เป็นตาคนเดียวเป็นตาไทยทำเด็กเลยต้องไทยออกรายการผมลงมือ
เราจะมาถือมือคนคนละสุดท้ายวัน
ครับช่องผมช่องผมมันนั่นอยู่ดอกมันดังอยู่ดอกย่ายคนเบิ่งเป็นหมื่นเป็นพันหมดละ
แวะมาทานเลยได้จ้ะเส้นไอ้สดอยู่ใส่นอนเนื้อสด
ครับผม
ค่ะดีจ้าให้
อืมตาอยู่ตลอดเนาะอืมแสดงว่ายายเปิดมาหลายปีแล้วนี่
สามปีแล้วค่ะ
เปิดสามปีแล้วโอ้
ลูกค้าเข้ากับหลาย
แม่นมายายโอ้
ลูกค้าเยอะนี่ในเที่ยง
ครับ
ซุ้มครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาเคยมากินเฮาวัน
ครับแม่นครับอืม
นี่มันเป็นจ้า
อืม
เป็นเนื้อสดนะคะ
ครับผม
กินแซ่บ
ครับผมอืมแสดงว่ามัดพ่อไอ้เมกมีซื้อร้านย่ายหรือร้านก๋วยเตี๋ยวเลียบินตัวนี้
ๆ ดังที่สุดเลยค่ะ
เออบอกครับยาย
ดังโซ่สั่งเทละออเดอร์เทละสิบสี่ถุงเทละห้าหกเจ็ดร้อยบาท
แม่นบ่ครับ
ออเดอร์ถุงใส่ถุงอะ
ปลาตัว
ค่ะค่ะ
มันธรรมดาตัวนี้
ของเราเยอะพนักงานเรามีห้าหกคน
ครับ อืม
ไอชิมก่อนปรุงนะคะ
ครับ อันนี้เปิดมีสาขาเดียวไปยาย
แม่นค่ะที่สาขา
โอ้ครับอืม
ลูกหลานใส่ผักด้วยนะลูก
ครับผมครับผมครับนี่ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับน่ารับประทานมากๆเลยครับก๋วยเตี๋ยวเพิ่นน่าแซ่บมากๆเลยเพิ่นว่าชิมก่อนปรุงว่าซั่นนะเอ้าแม่นอยู่ดอกก็ลองเสียเจ้าของร้านมึง <laughs> เจ้าของร้านนะครับ
<laughs>
เพิ่นเพิ่นบอก
ซกเล็กซกเล็กก่อนค่อยชิค่อยปรุง
ครับผมครับ ครับมื้อนี้
ชิมคนสิก่อน
ครับ
คนสิก่อน
คนซะก่อนบ่ยาย
คนสิก่อนแม่น
อ๋อ
คนไปคนมาสิก่อนขออนุญาตคนเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ
มื้อนี้ขอโทษขออภัยหลายเด้อท่านผู้ชมอาจจะมีเมนูเดียวเด้อครับผม
อืม
ให้ได้ก็
เอาซิม
ครับ
เป็นคือแม่ว่าบ่
อืม
ถ้ามีอาขาดอะไรถ้ามีต้องการไอ้หวานนี่ก็เพิ่มไป แต่ว่าแม่ว่ามันโอเค
โอ้ก็แซ่บเยอะยายมันบ่ได้ปรุงหยังหลายเพิ่มนะปรุงแต่พริกกับอันนั้นซื่อ
แม่นค่ะ ทีนี้ก็เอานี่แหละค่ะ
ๆอืมมันบ่ปรุงน้ำปลามันก็กินได้ว่ารสชาติมันได้ส่วนแล้ว
มันได้แล้วจ้ะ
นี่ร้านเพิ่นมันธรรมดาเลยครับเราสามารถเรียกนั่งได้ครับทั้งหน้าทั้งหน้าไผ่หญ้าก็มีครับแต่ลูกค้านะครับก็มานั่งกินนี่ครับนี่ครับโอ้ปุ่นทางปุ่นก็แม่นครับเขาเอานั่งกินใกล้ๆร้านกาแฟมันครับอืมเดี๋ยวเฮามากินกับปุ่นอีกครับ
ผสมเป็นชิ้นแล้วผสมตักตักน้ำผสม
อืม มาพูดน้ำยาลาวอันนี้เป็นปลาน้ำยาปลาอิหยังครับนี่
จ้า
ที่เป็นแบบ ปลานิ่นโอ้น้ำยาปลานิ่นว่าติคุณยายโอ้
ปลานิ่นแม่นค่ะ ปลาเป็นโตพุ่นละค่ะนี่
ครับน้ำยาลาวก็พอได้ครับ
มันเหลือซ้ำนี่แหละ
โอ้โหสิ
จะไม่ทันเอาไหม
ครับครับ ครับผมโอ้
สดเอาเด้อลูกพริกไว้
ครับผม
เอาทุกคนแท้ สิผสมให้เจ้ามันจังแซ่บ
เอาผสมบ่อืม
เนี่ยมันจังแซ่บ
บ่ครับอืมครับ เฮ็ดแบบผสมเลยเออ
จ้า ค่ะ
ผสมให้ซื่อๆให้ได้กินหลายรสชาติ
ครับครับ ครับโอ้บ่ครับอืม อืม
จ้า
ครับผมอืม อืมครับผม ปรุงเครื่องครับปรุงเครื่อง ใส่พริกเผาเลยนะครับเด้อ ใส่พริกเผาแต่ว่ารสชาติใส่ได้ล่ะครับอย่างเราบ่เราบ่ต้องไปปรุงไอ้น้ำปลาเพิ่มก็ได้นะครับผู้ใดมากินนะครับ บ่ต้องไปปรุงน้ำปลาเพิ่มก็ได้ ปรุงแค่เฉพาะน้ำส้มกับไอ้ อันนี้ครับกับอันบักพริกก็พอครับแค่นั้นก็พอแล้วครับ แต่ว่ารสชาตินี่ถือว่า คือใช้ได้แล้วนะครับผมซิมน้ำเบิ่งแล้ว ก่อนปรุงนี่รสชาติใช้ใช้ได้อยู่ครับ ผมบ่ทันซิมน้ำปลา